นอกจากระบบกรองกายภาพ พวกใยกรองหยาบ ใยกรองละเอียดต่างๆ ที่ช่วยดักจับฝุ่น เศษผง ขี้ปลาให้ติดอยู่หรือตกตะกอนให้น้ำใส ระบบกรองชีวภาพ พวกวัสดุกรองที่มีรูพรุน ที่ใช้เป็นที่อยู่ของ Nitrifying Bacteria ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายแอมโมเนีย ซึ่งเป็นของเสียหลักของน้องปลาแล้ว ระบบกรองอีกแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง หรือบางคนอาจจะไม่รู้จัก หรือบางทีมีอยู่ในระบบกรองของเรา แต่เราเองก็ยังไม่รู้ ว่านั่นก็คือระบบกรองเคมีนั่นเองครับสวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ย้อนไปสมัยเรียนมัธยม ก็จะแอบโม้ว่าตารางธาตุเนี่ย ผมจำได้ขึ้นใจ ลิแน็กลูซีฟา เบอร์แมคคาสอนบาร่า บอนเชอินเทล ก็เลยอยากรู้ว่าสมัยนี้เนี่ย เด็กมัธยมยังต้องท่องจำตารางธาตุกันอยู่ไหม ผมก็เลยลองไปค้นหาดูนะครับ ก็มีวิธีการท่องจำได้แบบหลากหลายมากๆลิน่าขับรถเบนซ์ซิ่งฝรั่งเศส บีแม็กแคลสตอนแบเร่ โบอารูแกลอินไทยแลนด์ <laughs> ก็จะเลี้ยงปลาก็ไม่ต้องไปท่องจำอะไรแบบนี้นะครับ หัวจะปวดเอา ระบบกรองเคมี Chemical filtration ก็คือระบบกรองที่ทำหน้าที่กรอง ดักจับสารเคมีที่ไม่ต้องการ เช่นพวกคลอรีน สารพิษ แอมโมเนีย ไนไตรท์ ไนเตรต โลหะหนักต่างๆ วัสดุกรองที่นำมาใช้สำหรับกรองเคมี ยกตัวอย่างเช่น พวกคาร์บอน ซีโอไลท์ เรซิน เป็นต้นนะครับ ก็จะเอาแค่ที่ยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังก็พอนะครับ คิดออกแค่นี้ ก็มาดูที่คาร์บอนกันก่อนครับ คาร์บอนหรือ Activate Carbon หรือถ่านกัดมัน <laughs> ไม่ใช่ถ่านกัมมัน เป็นวัสดุกรองอีกชนิดหนึ่งที่ถูกทำเป็นวัสดุกรองโดยเฉพาะ วัตถุดิบของ Activate Carbon ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร เช่นกะลามะพร้าว กะลาปาล์ม มาผ่านกระบวนการกระตุ้น ก็น่าจะเป็นการเผาเนาะ ก็จะมีปริมาณคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก เป็นของแข็งสีดำ มีความจุในการดูดซับสูง แล้วก็มีรูพรุนขนาดเล็กจำนวนมาก อาจอยู่ในรูปของผงหรือเม็ดก็ได้ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้เนี่ย เป็นแบบทำขึ้นรูปเป็นลูกบาศก์ ก็เห็นสวยดี <laughs> ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ คือตอนนั้นเนี่ย ผมใช้ตอนตั้งอ่างปลาเกเรใหม่ๆครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติในการดูดซับที่ดีมากๆ ใช้ประโยชน์ในการกำจัดกลิ่น สี หรือแก๊ส รวมทั้งสารพิษบางชนิด เช่นแอมโมเนียและคลอรีนครับ Activate Carbon ที่นำไปใช้ในเครื่องกรองน้ำ ปกติจะต้องมีการเปลี่ยนใหม่ทุกๆ 1 ปี แต่สำหรับในระบบกรองตู้ปลาที่มีน้ำไหลผ่านตลอด จะใช้กันไม่เกิน 1 เดือน เมื่อใช้ไปจนกระทั่งดูดซับของเสียจนอิ่มตัว Activate Carbon จะทยอยคายของเสียที่มันกักเก็บไว้สู่ตู้ปลาของเรา ทำให้ปลาป่วยหรือตายได้ เมื่อครบเดือนจึงต้องนำออกมาล้างด้วยน้ำเกลือเข้มข้นหลายๆรอบ ตากแดดให้แห้ง เพื่อทำให้ Activate Carbon คายของเสียออกมา และด้วยเหตุของการคายของเสียกลับออกมาในระบบเลี้ยงปลานี่เองครับ จึงทำให้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนำมาใช้กันมากนัก มักนิยมนำไปใช้ในการนำมาใช้เป็นวัสดุกรองสำหรับถังกรอง กรองแขวนมาลาวี กรองคลอรีนและสารพิษในน้ำประปา ก่อนจะปล่อยน้ำลงสู่ตู้ปลา ดูจะมีประโยชน์มากกว่าครับ หินซีโอไลท์ ซีโอไลท์ คือหินภูเขาไฟชนิดหนึ่ง มีซิลิก้าเป็นองค์ประกอบหลัก เกิดจากลาวาหลอมละลาย ไหลลงไปในน้ำ แล้วไปจับตัวแข็งใต้ท้องน้ำ ซึ่งระหว่างกระบวนการแข็งตัวเคารพธงชาตินั้น ก็ได้ดูดซับแร่ธาตุต่างๆเข้าไปด้วย มีรูพรุนจำนวนมหาศาลที่เกิดจากฟองอากาศ เช่นเดียวกับหินพัมมิส แต่ด้วยน้ำหนักที่มากกว่าหินพัมมิสถึง 2 เท่า จึงทำให้ซีโอไลท์ไม่สามารถลอยน้ำได้ มีทั้งแบบสีเทาและสีอมเขียว ซึ่งมีคุณภาพและประสิทธิภาพมากกว่าแบบสีเทา จึงเป็นที่นิยมใช้ในระบบกรองมากกว่า ทำหน้าที่ดักจับก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ คลอรีน ยาปฏิชีวนะ แอมโมเนีย ไนไตรท์และไนเตรตได้ดีเช่นเดียวกันกับคาร์บอน ดังนั้นเมื่อใช้งานซีโอไลท์ไปได้ระยะเวลาประมาณ 6-8 เดือน เมื่อดูดซับของเสียดังที่กล่าวมาจนถึงจุดอิ่มตัว ก็จะเริ่มคายสารพิษเหล่านั้นกลับออกมาสู่ระบบเลี้ยงปลา ถ้าไม่นำออกมาล้างด้วยเกลือเข้มข้นหลายๆรอบ ก่อนนำกลับไปใช้ใหม่ แน่นอนว่านักเลี้ยงปลาสวยงามอย่างเรา ก็คงไม่อยากเสี่ยงนำกรองคาร์บอน หรือซีโอไลท์มาใส่ในระบบเลี้ยงปลา ให้เปรียบเป็นดังระเบิดเวลา ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่ ส่วนตัวผมจึงไม่แนะนำให้ใช้ทั้งถ่านคาร์บอน รวมถึงหินซีโอไลท์มาใช้ในระบบกรอง แต่ที่อยากจะแนะนำก็คือ หากเพื่อนๆเริ่มตั้งตู้ปลาใหม่ ระบบกรองชีวภาพยังไม่เซ็ตตัว ปริมาณของเสียของปลา แอมโมเนียไนไตรท์จะพุ่งสูงในช่วงนี้ ก็เป็นการดีที่เราจะนำถ่านคาร์บอนหรือซีโอไลท์มาใช้เพื่อเจือจางสารพิษเหล่านี้ให้มีปริมาณน้อยลง ครบเดือนก็เอาถ่านคาร์บอนออกไปทิ้ง หรือจะล้างแล้วเก็บไว้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ รวมถึงเอาหินซีโอไลท์ออก ก็จะช่วยในเรื่องบรรเทาของเสียของน้องปลา ในช่วงเริ่มต้นตั้งตู้รอระบบกรองชีวภาพเซตตัว ได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ มาพูดถึงเรซินกันบ้างดีกว่า เม็ดเรซินมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆเหมือนไข่ปลา สีออกเหลืองใสไปจนถึงเหลืองเข้ม มักนิยมใช้ในระบบกรองน้ำดื่ม มากกว่าจะนำมาใช้ในระบบกรองเลี้ยงปลา ช่วยดูดซับความกระด้างของน้ำ รสชาติอร่อยปากขึ้น ถ้าอยากให้น้องปลากินน้ำอร่อยๆ จะลองหามาใช้ดู ก็ลองดูครับ แต่ก็ไม่แนะนำ เช่นเดียวกันกับถ่านคาร์บอนและก็ซีโอไลท์ ก็มาสรุปง่ายๆสั้นๆตามแบบฉบับของจุกน้อยกลอยใจ การเลี้ยงปลาสวยงาม ปลาทองหรือปลาอะไรก็ตาม หลักๆเนี่ย เอาแค่ระบบกรองกายภาพและชีวภาพก็พอครับ เพื่อนๆที่มาปรึกษาผม ผมจะให้เอาถ่านคาร์บอนที่บางทีเนี่ย เวลาไปซื้อพวกถังกรองต่างๆมาแล้ว ร้านค้าบวกถ่าน และพวกไบโอบอลหนาๆมาเป็นชุดให้ด้วย มันไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ สองอย่างก็พอ เน้นๆก็คือใยกรองกับวัสดุที่มีรูพรุน งบน้อยก็หินพัมมิส งบเยอะก็กรองลูกบอล ซีบา เซรามิกริง หินดาว แค่นี้จบเลยครับ ขอแค่คำนึงถึงขนาดของภาชนะที่ใช้เลี้ยงปลา จำนวนปลา ขนาดของระบบกรองให้เหมาะสม เมื่อระบบกรองชีวภาพเซตตัวสมบูรณ์ วัดค่าแอมโมเนียและไนไตรท์ได้เป็นศูนย์เมื่อไหร่ ความสุขจะบังเกิดทั้งกับคนเลี้ยงและน้องปลา มีความสุขกับการเลี้ยงปลากันครับ ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม